ต้อนรับปีกระต่าย สองห้าหกหก ค่ะแน่นอนนะคะปีใหม่แบบนี้ สองห้าหกหก ใครจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มาคุยกันเรื่องของดวงรายปักษ์ค่ะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหกหก เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะดวงการงานบอกเลยนะคะคุณอาจจะมีเรื่องราวผิดหวังบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะอะไรที่มันผ่านมาขอให้มันผ่านไปค่ะช่วงระหว่างนี้ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหก คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีประเด็นเรื่องของความรู้สึกไม่สบายใจน้อยบ้างอะไรบ้างปล่อยผ่านค่ะแล้วคุณจะดีค่ะนั่นเรื่องของการงานสะดุดแค่เล็กน้อยเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองแล้วทุกอย่างจะดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะบอกเลยค่ะช่วงระหว่างนี้มีเรื่องราวที่ต้องจ่ายในการเข้าสังคมมากขึ้นมีค่าใช้จ่ายกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์บางคนต้องไปสัมภาษณ์งานอาจจะต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีใหม่บางคนอาจจะต้องจ่ายในการค่าซ่อมบำรุงต่างๆอาจจะต้องมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่สำคัญเมื่อจ่ายแล้วภาพลักษณ์ดูดีเมื่อจ่ายแล้วมีภาวะสังคมที่ดีนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่ make sense ค่ะสองข้อนี้การงานการเงินอาจจะมีเรื่องปวดหัวหนักใจและมีรายจ่ายหน่อยแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะเพราะถือว่าเป็นการซ่อมบำรุงทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีสวยขึ้นนี่ถือว่าไม่แปลกถือว่าดีค่ะดวงความรักสำหรับคนโสดค่ะบอกเลยนะคะมือใครยาวสาวได้สาวเอาค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยมีความรักเข้ามาแต่คุณช้าค่ะคุณต้องบอกอย่างรวดเร็วรักก็รักชอบก็ชอบไม่งั้นจะมีคนโฉบได้นะคะคนโสดมีโอกาสมีความรักแต่ถ้าช้าก็อดนะคะคุณขาแน่นอนค่ะจากคนโสดมาสู่คนที่มีคู่ค่ะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่ดีค่ะเป็นความเข้าใจกันมากขึ้นปรับความเข้าใจได้ดีขึ้นเอาง่ายๆคือเพิ่งผ่านเรื่องราวร้อนแรงกันมาค่ะสำหรับใครที่มีคู่อาจจะทะเลาะกันผิดใจกันหรือมีเหตุผลต่างๆที่ทำให้ไม่ลงตัวต่อกันค่ะดังนั้นเนี่ยต้องบอกคนมีคู่ในชีวิตเริ่มดีขึ้นดังนั้นต้องบอกชีวิตคู่ผ่านค่ะอันนี้อาจารย์ไม่ลงดีเทลเพราะถือว่าดีแล้วนะคะคุณขาเรื่องสุขภาพค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังบอกเลยนะคะอาการเมื่อยล้าจากการพักผ่อนน้อยนะคะตัวคุณเองหากพักผ่อนไม่เพียงพอต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งค่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะจากดวงคนเกิดวันอาทิตย์ไปสู่คนเกิดวันจันทร์กันต่อเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า สองห้าหกหกนี้เป็นเช่นไรเรื่องของการงานนะคะบอกเลยมีความราบรื่นค่ะทุกสิ่งอย่างเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาผู้ใหญ่จะให้โอกาสนะคะผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณได้มีโอกาสพัฒนาสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น หลายคนอาจจะกำลังจะแบบลาออกจากงาน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไปอยู่ที่ใหม่คุณขาที่เก่าอาจจะ offer คุณที่ดีกว่า นั่นดวงการงานคุณเลิศมากคุณดีมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องงานหางานใหม่ก็มีโอกาสดีงานเก่าก็กำลังจะโปรโมทให้คุณได้ดีเช่นกัน เรื่องงานอาจารย์ไม่ห่วงค่ะคุณขาส่วนเรื่องของการเงินนะคะเขาบอกมีช่วงจังหวะขึ้นขึ้นลงลงมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเนี่ยค่ะคุณเองหลายอารมณ์ค่ะอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากมีอันนั้นก็อยากครอบครองทุกสิ่งอย่างกิเลสเยอะมากนั้นการเงินอาจจะมีปัญหาสะดุดได้เกิดจากกิเลสของตัวเองถ้าเราเองพิจารณาดีๆค่ะอะไรที่มีความจำเป็นเราก็ซื้ออะไรที่ไม่มีความจำเป็นเราก็อย่าซื้อแล้วคุณจะผ่านเรื่องการเงินที่ดีได้ค่ะเรื่องของความรักของคนเกิดวันจันทร์ค่ะโดยเฉพาะคนโสดบอกเลยนะคะคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มากเลยค่ะเพราะที่ผ่านมามัวแต่ไปยุ่งกับคนอื่นไปดูแลคนอื่นที่ผ่านมามัวแต่ไปทำให้คนอื่นเขามารักค่ะคุณขายิ่งพยายามเหมือนเตะฟุตบอลค่ะยิ่งเตะแล้วยิ่งไกลนะคะอยากให้คุณกลับมานิ่งหน่อยอยากให้คุณกลับมาบอกกับตัวเองว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกเรากลับมารักตัวเองเพราะที่ผ่านมาคุณหลงกับความรักมากอยากมีความรักมากเหงามากเลยทำให้ความรักมีปัญหาดังนั้นคนโสดแนะนำให้นิ่งก่อนค่ะแล้วชีวิตความรักคุณจะดีส่วนคนที่มีคู่นะคะบอกเลยค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยเริ่มไม่ไว้วางใจเริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเปลี่ยนรหัสใหม่เริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมนอนแบบนั้นเอ๊ะทำไมมาเอ๊ะทำไมกลับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมากมายจนคุณเกิดความทุกข์ค่ะบางอย่างคุณอาจจะมโนเองนะคะว่าเอ๊ะเขามีอะไรยังไงแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกคุณไม่ไว้วางใจไม่สบายใจแนะนำแบบนี้ค่ะชีวิตคู่วันนี้เนี่ยอยากให้ปล่อยวางให้มากนะคะแล้วคุณจะมีความสุขเพราะถ้าเกิดคุณยิ่งเอ๊ะเท่าไหร่บางทีมันอาจจะไม่ใช่แล้วพอมันไม่ใช่เนี่ยทำให้เกิดความรักเกิดมีความรู้สึกว่าระหองระแหงกันนิ่งค่ะช่วงนี้ต้องนิ่งให้มากที่สุดและความรักของชีวิตคู่จะดีค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะแน่นอนภูมิแพ้กำเริบคุณขาสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นกำลังจะมาไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ผื่นคันต่างๆเริ่มมาต้องระมัดระวังตัวเองพักผ่อนให้ดีค่ะ จากวันจันทร์ไปสู่วันอังคารกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงรายปักษ์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้า สองห้าหกหกนี้บอกเลยค่ะดวงการงานรุ่งพุ่งแรงมากๆตั้งแต่ต้นปีนะคะมีโอกาสได้รับการโปรโมทที่ดีมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆมีโอกาสได้เจอประสบการณ์ดีๆมากมายค่ะแต่ต้องบอกว่าคุณอย่าชะล่าใจกับทุกสิ่งค่ะคุณอย่าหลงตัวเองคุณอย่าอำเภอใจตัวเองคุณอย่ามีความรู้สึกว่าพราวตัวเองมากเกินไปอาจจะมีคนไม่ชอบได้นะคะเพราะดวงการงานคุณรุ่งมากดังนั้นเมื่อคุณรุ่งคุณก็ต้องให้โอกาสกับเพื่อนๆโอกาสกับเพื่อนร่วมงานรอบข้างอย่าไปข่มเขานะคะเมื่อคุณข่มเขาเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ในการทำงานมีปัญหาหรือเพื่อนต่างๆเนี่ยอาจจะรู้สึกคุณเปลี่ยนไปหากดวงงานดีแต่การใช้ชีวิตอย่างที่บอกต้องระมัดระวังแล้วคุณจะดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกมีโอกาสคล่องตัวสูงมากคุณขาปี สอง ห้าหกหก ใน หนึ่งถึงสิบห้า มกราเนี่ยดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารเงินเนี่ยดีค่ะเข้ามาดีเงินเข้ามาดีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเงินเนี่ยเริ่มรู้สึกโฟลว์ขึ้นแต่คุณไม่เก็บเลยคุณขาคุณเก็บหน่อยสิคะคุณบางทีคุณใช้เงินไปกับสิ่งที่แบบอำเภอใจมากเกินไปไม่ได้คุณต้องเก็บค่ะเมื่อคุณเก็บแล้วคุณจะรู้สึกพอใจและภูมิใจที่ผ่านมาคุณซื้อของได้ใช้บ้างไหมซื้อของมาสิบอย่างได้ใช้แค่อย่างเดียวเก้าอย่างเก็บฉันพูดผิดพูดถูกคุณลองพิจารณาดูสิคะดังนั้นลองพิจารณาการใช้เงินดีๆเพราะเงินโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงปัก หนึ่งถึงสิบห้า มกรานี้ดีมากๆเก็บหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีค่ะส่วนเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ลังเลค่ะเอาง่ายๆคือคนเข้ามาในชีวิตเยอะลังเลว่าเอ๊ะฉันจะยังไงดีฉันจะรักคนนั้นดีฉันจะชอบคนนี้ดีฉันจะคว้าคนนั้นดีหรือเปล่าคุณขาไม่ดีสักคนเลยค่ะคุณต้องใจเย็นๆค่ะเพราะจริงๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยคนเกิดวันอังคารโดยส่วนใหญ่เป็นคนบูชาความรักเป็นคนขี้เหงาเป็นคนที่แบบต้องการได้คำตอบเลยทีเดียวซึ่งไม่ได้เลยนะคะความรักในช่วงนี้ถ้าอาจารย์จะแนะนำค่ะให้นิ่งให้มากแล้วก็ใช้จิตในการพิจารณามากขึ้นบางทีคุณลองดูสิคะคุณหลงหรือคุณรักถ้าเกิดคุณหลงเนี่ยคุณถอยห่างเลยนะแต่ถ้าคุณรักคุณต้องพิจารณาว่าสามวันมันจะรักได้แล้วเหรอนะคะพิจารณาดีๆค่ะแล้วคุณจะมีชีวิตโสดอย่างมีความสุขหรือมีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามาค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะคุณคุณขาอาจจะมีเรื่องราวเข้าหูคุณค่ะอาจารย์ขาทำยังไงดีมีคนเนี่ยเขาบอกว่าแฟนหนูมีคนมาจีบหรือแฟนหนูไปจีบใครหรือหนูเจอใครนู่นอาจารย์แนะนำแบบนี้กรองข่าวให้ดีก่อนคุณจำไว้เลยนะถ้าไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูคุณก็เชื่อไม่ได้การที่ฟังจากอีกคนหนึ่งมาคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาพูดเรื่องจริงหรือเขาตาฝาดหรือเขาหูฝาดฝ้าฟางเห็นไหมคุณต้องเห็นด้วยตัวเองก่อนดังนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะทุกสิ่งอย่างชีวิตมีคู่ในช่วงนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยอาจจะรู้สึกสับสนนิดนึงว่าจะเชื่อเพื่อนดีหรือเปล่าให้เชื่อตัวเองค่ะคุณขาแล้วเชื่อมั่นในคนรักของคุณเพราะที่ผ่านมาเขาดีมาโดยตลอดนะคะแต่ถ้าก็เป็นคนเจ้าชู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วคุณก็ใช้วิธีการป้องกันเท่านั้นเองต้องระมัดระวังค่ะแต่ช่วงนี้คนที่มีคู่แค่ต้องเอ่อฟังและมีสติอย่าเชื่อทั้งหมดค่ะเพราะเชื่อทั้งหมดคุณจะมีความทุกข์แน่นะคะเรื่องสุขภาพค่ะบอกเลยนะคะชีวิตเองเนี่ยพักผ่อนน้อยนะคะเลือดลมมีปัญหาพอนอนน้อยชีวิตก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายปวดหัวไปซะทั้งหมดชีวิตก็เหมือนกับโอ๊ยอะไรอะทำไมฉันไม่โฟลว์นู่นนี่นั่นมีโอกาสนะคะจะหลับในได้ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะต่อด้วยคนเกิดวันพุธค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะอาจารย์ทำนายเป็นแนวกลางคุณสามารถฟังได้นะคะคนเกิดวันพุธดวงรายปักษ์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหกหก นี้เริ่มจากดวงการงานค่ะช่วงระหว่างนี้คุณขาคุณใจเหม่อลอยอะเพราะชีวิตคุณเองเนี่ยปีที่ผ่านมามีเรื่องราวทำให้คุณกังวลใจมีเรื่องราวเพิ่งโดนหักหลังมาหมาดๆเพิ่งมีความรู้สึกโดนกระแนกกระแหน โดนทุกเรื่องราวทั้งหมดชีวิตที่ผ่านมามันเหมือนกับจากปลายปีที่ผ่านมาโดนมาเยอะทำให้ปีนี้คุณรู้สึกคุณไร้ทิศทางคุณรู้สึกคุณสับสนคุณรู้สึกหมดแรงบันดาลใจคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะไปทางไหนฉันทำตรงนั้นไม่ถูกทำนี่ก็ผิดจากปีที่ผ่านมาคุณต้องหนักแน่นค่ะปีนี้เป็นปีที่คุณเองเนี่ยต้องมีสติแล้วก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้แล้วตลอดทั้งปีคุณจะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะเรื่องของการงานเป็นแบบนี้ค่ะคุณขาดังนั้นใจคุณเองต้องหนักแน่นและคุณจะผ่านมันไปได้นะคะคุณขาดวงการเงินสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะบอกเลยนะคะช่วงระหว่างนี้คุณใช้เงินแบบโอ้โหคุณขาใช้เงินแบบขาดสติอ่ะคุณขาคุณอย่าใช้กิเลสในการใช้เงินนะมันจะอยากได้ซะทุกอย่างไม่ได้นะคุณขาต้องยับยั้งนิดนึงค่ะต้นปีมาเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำคือเก็บเงินค่ะไม่ใช่จ่ายนะคะบางทีโทรศัพท์มันยังดีอยู่นะคะบางทีรถมันก็ยังดีอยู่อาจจะยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนเลยเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินคุณต้องพิจารณาดีๆค่ะเพราะดวงคนที่เกิดวันพุธช่วงปักต้นปีเนี่ยต้องบอกเป็นจังหวะที่คุณอยากจ่ายเงินมากใจเย็นๆค่ะมีสติเก็บให้มากที่สุดแล้วคุณจะมีโอกาสที่ดีนะคะส่วนเรื่องความรักค่ะคนโสดบอกเลยค่ะหากอยากเจอรักแท้ในช่วงนี้แนะนำให้เดินทางค่ะแสดงว่าความรักคนโสดของคนเกิดวันพุธนะคะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ต้องเดินทางหาท่องเที่ยวเดินทางไปในที่ต่างๆไปนู่นนี่นั่นที่เจอผู้คนมากมายคุณขาต้องใช้สูตรนี้ดิฉันเคยเจอค่ะดิฉันเคยเจอเวลาที่ไปร้านกาแฟหรือไปที่ไหนก็ตามในที่ใหม่ๆเวลาเจอใครสักคนหนึ่งเราแอบยิ้มให้เท่ากับเราทอดสะพานคุณขาเราเจอในที่ใหม่ๆเจอสถานที่ต่างๆมีโอกาสมีความรักเช่นกันนะคุณขาคุณลองดูหากสำหรับคนโสดลองไปหาสถานที่ใหม่ๆจากการเดินทางท่องเที่ยวแล้วคุณจะเจอความรักที่ดีค่ะคุณขาส่วนคนมีคู่นะคะระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่งค่ะช่วงระหว่างนี้มีโอกาสประทะกันได้ง่ายมากนะคะบางทีมันอาจกำลังจะหมดรักอะหรือบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าอยู่กันมานานหรือบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันมันมันเจอกันบ่อยมันไม่รู้จะคุยกันและอะไรก็ตามมันรู้สึกเบื่อกันมากมายนิ่งให้มากที่สุดพิจารณาดีๆอะไรที่พูดแล้วเกิดแรงปะทะอย่าพูดค่ะช่วงนี้มีโอกาสปะทะกันสูงมากนิ่งดีที่สุดนะคะแล้วก็ใจเย็นๆร่มๆไว้ชีวิตคู่จะมีความสุขค่ะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะคุณขาช่วงนี้คุณกินแบบโอ้โหกินละนาวค่ะคุณไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะระวังนะคะไขมันพอกตับระวังเรื่องของภาวะความหวานภาวะความดันต่างๆจะมารุมเร้าเกิดจากการกินนะคะออกกำลังกายสักหน่อยชีวิตจะดีขึ้นค่ะผ่านไปแล้วคนเกิดวันพุธนะคะมาสู่คนเกิดวันพฤหัสค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า สองห้าหกหกนี้ค่ะดวงการงานบอกเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีนะคะเนื่องจากหยุดกันมานานคุณขาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมีงานดองจากปีที่ผ่านมาที่ยังไม่สำเร็จดังนั้นต้นปีเนี่ยมีงานภาวะเข้ามารุมเร้ามากมายอย่าท้อค่ะคุณเคลียร์ก้อนนี้ไปได้หมดนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณเชื่อดิฉัน ถ้าเกิดคุณสามารถเคลียร์งานจากที่ผ่านมาค้างคางานเยอะไม่บ่นห้ามบ่นเด็ดขาดนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีโอกาสได้รับการโปรโมทที่ดีเรื่องของงาน และคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าข้ามขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนยศทุกสิ่งอย่างโอกาสดีค่ะ แต่ช่วงนี้สะดุดนิดหน่อยนะคะ กับงานที่เยอะจากปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ คุณขาบอกเลยค่ะนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนโอกาสดีของคุณมาแล้วค่ะ ดวงการเงินเนี่ยลงทุนแล้วถือว่าได้ทรัพย์ ลงทุนแล้วได้เงินและมีผู้ใหญ่สนับสนุนที่ดี แสดงว่าคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆค่ะ จะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่สนับสนุนหรือได้เงินพอใจค่ะ เงินจากความพอใจเงินจากความพิสมัยของใครหลายคน แสดงการเงินคุณดีมากๆนะคะ คุณขามาสู่เรื่องความรักคนที่เกิดวันพฤหัสโดยเฉพาะคนโสดนะคะ บอกเลยค่ะ คุณขาคุณช่วงระหว่างนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โฟกัสเรื่องความรัก เพราะที่ผ่านมาความรักทำพิษคุณค่ะ คุณขาทำพิษอย่างไร ถ้าตามดวงแล้วต้องบอกคุณเองคุณทุ่มเทความรักคุณคาดหวังและที่สำคัญคือ คนที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตคุณให้แต่ความหวังบอกจะรักจะรักไม่รักสักที บางคนก็แอบหวังผลประโยชน์จากตัวเราเองจนเราเจ็บไงเจ็บแล้วเราก็จำทำให้คุณเองปีเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าปี สองห้าหก หก เนี่ยคุณรู้สึกคุณโฟกัสไปที่งาน คุณโฟกัสไปที่การสร้างฐานะมากกว่า คุณเริ่มมีความรู้สึกไม่มองเรื่องความรักซึ่งดีนะคะ โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องการสร้างตัวคุณจะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ช่วงระหว่างนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณเองเพื่อนฝูงต่างๆ สังคมเริ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสคุณเริ่มเที่ยวมากขึ้น คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าให้เหตุผลกับความรักว่าวันนี้นัดเพื่อน นัดพ้องจนลืมเรื่องความรัก อาจจะความรักพังได้นะคะ กับการที่คุณสังคมมากเกินไปนะคะ คุณอาจจะลองชวนแฟนคุณซะหน่อยไปด้วยกันไหมหรืออาจจะปฏิเสธเพื่อนบ้างเพื่อประคองความรักให้ดีที่สุดค่ะ มาสู่เรื่องสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ บอกเลยค่ะ ช่วงจังหวะนี้ต้องให้ออกกำลังกายนะคะ คุณขาออกกำลังกายแล้วก็ใช้ชีวิตทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะช่วงระหว่างนี้ภาวะรุมเร้าค่ะไม่จะเป็นภาวะเรื่องสุขภาพต่างๆ เรื่องการพักผ่อนน้อย เรื่องการไม่ขับเคลื่อนตัวเองเส้นเอ็นต่างๆ ยึดบ้างคอบ่าไหล่ปวดบ้างอะไรบ้าง หาเวลาออกกำลังกายหาเวลาดูแลตัวเองแล้วจะดีค่ะ ผ่านไปวันพฤหัสเป็นวันศุกร์กันต่อเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะดวงรายปักษ์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหกหก นี้นะคะ ดวงการงานบอกเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาโอกาสงานใหม่ๆ คุณนะคะ โชคดีแน่นอน เพราะว่าดวงคุณมาแล้วค่ะ จะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนงาน จะมีโอกาสได้มีงานในการสัมภาษณ์ จะมีโอกาสที่มีงานวิ่งเข้าหา หรือเพื่อนหรือเจ้านายเก่าเนี่ยอาจจะเรียนเชิญคุณไปทำงานในที่ใหม่ๆ หรือตัวคุณเองกำลังจะมีโอกาสปรับตำแหน่งนะคะ จากเดิมที่อยู่เนี่ยมีการปรับตำแหน่งขึ้น อันนี้ถือว่าดีมาก ดวงการงานถือว่ามีโอกาสที่ดีค่ะ แล้วที่สำคัญคือถ้ามีโอกาสนี้เข้ามาให้รีบเลยนะคะ อย่าปฏิเสธค่ะ ให้ตอบรับแสดงว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกเลยค่ะใครกำลังรอเงินใครกำลังจะรอความสมหวังคุณสมหวังอย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินจากการกู้เพื่อจะซื้อบ้านหรือกู้เพื่อจะซื้อรถหรือกู้เพื่อจะสร้างฐานะต่างๆคุณได้รับคำว่าเงินกู้ผ่านแน่นอนนะคุณขาส่วนในเรื่องของการเงินต่างๆสิ่งที่รอคอยปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนขึ้นอะไรมากมายเนี่ยสิ่งเหล่านี้คุณได้แน่นอนเพราะดวงคุณมาแล้วค่ะทั้งการงานการเงินถือดีมากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะส่วนความรักสำหรับคนโสดกับคุณขาต้องบอกเลยนะคะเรื่องหัวใจยังไม่โอเคนักค่ะที่ผ่านมามีคนเข้ามาให้โอกาสแต่ไม่เป็นจริงเขาเข้ามาให้โอกาสแล้วก็เหมือนกับทำให้อยากแล้วจากไปอ่ะนั้นช่วงเรื่องของความรักต้องบอกว่าให้ระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะการที่เราจะเปิดใจกับใครสักคนเนี่ยเราต้องพิจารณาดูดีๆบางทีเชื่อเขามากก็เครียดนะคะบางทีเชื่อเขามากก็มีความรู้สึกมีความหวังดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาจะเอ่ยปากอะไรก็ตามให้คุณพูดกับเขาว่าทำดีกว่าอย่าพูดนะคะขอเห็นการกระทำมากกว่าคำพูดแล้วคุณจะสมหวังในเรื่องความรักโดยเฉพาะคนโสดค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลค่ะคุณขาคุณต้องบอกนี้ค่ะที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเจอเจอเรื่องราวมากมายชีวิตของคนมีคู่แปลว่าพอจะเดินทางก็มีเรื่องอุปสรรคพอกำลังจะทำอะไรก็จะมีเรื่องราวอาจจะมีทะเลาะกันบ้างหงุดหงิดใจกันบ้างอาจจะมีเรื่องราวเรื่องเงินเรื่องปัญหาต่างๆแต่พอมาช่วงนี้ความรักของคนมีคู่มีการสานสัมพันธ์ที่ดีลองหาเวลาเดินทางหรือลองหาเวลาไปสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับสถานที่ใหม่ๆคุณขาความรักคนมีคู่พุ่งแรงมากถือว่าดีนะคะคุณขาส่วนเรื่องสุขภาพค่ะบอกเลยค่ะคุณขาเรื่องของฟันมาเป็นมีปัญหาแล้วนะคุณคุณขาต้องดูแลดีๆค่ะไม่ว่าการเคี้ยวอาหารหรือว่าเรื่องของฟันอาจจะมีเหตุเรื่องของฟันทำให้คุณเนี่ยชะงักในเรื่องบางเรื่องเช่นคุณกำลังจะมีในการสัมภาษณ์งานในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นกับกายวันนี้คุณเกิดมีภาวะเรื่องของฟันทำให้คุณไปไม่ได้เช่นปวดฟันถอนฟันฟันแตกเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆเกี่ยวกับฟันอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะดังนั้นช่วงระหว่างที่มีนัดสำคัญคุณต้องระมัดระวังในการเคี้ยวหรือดูแลฟันดีๆค่ะอาจจะมีโอกาสทำให้คุณเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดได้ต้องระมัดระวังนะคะคุณขาผ่านไปแล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์มาสู่คนเกิดวันเสาร์กันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมนี้ดวงการงานจะเป็นเช่นไรอยากรู้แล้วใช่ไหมคะมารู้กันเลยค่ะดวงการงานนะคะต้องบอกมีโอกาสโยกย้ายครั้งใหญ่มีเกณฑ์การเดินทางให้เตรียมตัวให้ดีค่ะเรื่องงานคุณอาจจะมีเจ้านายคุณอาจจะมีบริษัทอาจจะมีคำถามหรือคำพูดว่าคุณขาพร้อมจะเดินทางหรือเปล่าคุณขาอาจจะมีการยกย้ายอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องบอกเลยนะคะอย่าปฏิเสธค่ะเพราะการเดินทางครั้งนี้การโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยมันมีผลกับชีวิตที่คุณกำลังจะโตขึ้นมากถ้าคุณปฏิเสธเท่ากับคุณจะอยู่ที่เดิมค่ะคุณจะไม่ก้าวขึ้นเลยดังนั้นถ้ามีเรื่องงานเปิดโอกาสแต่ต้องเดินทางให้เลือกที่จะเดินทางค่ะดวงงานคุณรุ่งและพุ่งมากนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะต้องบอกรายจ่ายเนี่ยมีมากมายค่ะเกิดจากการที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีภาวะรายจ่ายเข้ามาแบบปัจจุบันทันด่วนไม่ว่าจะเป็นจำเป็นต้องซื้อบ้านจำเป็นต้องซื้อรถจำเป็นต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี้เลยมีภาวะหนี้สินพอกพูนจากปีที่ผ่านมาทำให้ปีเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำยังไงดีฉันต้องแบบต้องประหยัดเงินในปีนี้ปีนี้ต้องระมัดระวังจริงๆต้องบอกระมัดระวังเป็นพื้นฐานที่ดีที่สำคัญบริหารเงินให้ดีค่ะเพราะปีนี้ไม่ได้แย่ค่ะปีนี้อาจจะมีเงินเข้ามามากมายดังนั้นต้องบอกบริหารจัดการเงินให้ดีเก็บให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีในเรื่องของการเงินค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดบอกเลยค่ะช่วงนี้หากยังไม่มีใครคุยก็ถือว่าได้ไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับคนที่มีคนคุยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแปลว่าอะไรคะแปลว่าณวันนี้ความรักยังไม่ชัวร์ค่ะอย่าเพิ่งตอบตกปากรับคำเรื่องความรักกับใครอย่าเพิ่งมีความรู้สึกว่ารีบร้อนรวบรัดเรื่องความรักเพราะคนโสดยังไม่ใช่ในช่วงนี้ค่ะเพราะถ้าเกิดคุณรวบรัดเนี่ยอาจจะพังได้นะคะใจเย็นๆร่มๆค่ะรอสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวความรักอาจจะสมหวังนะคะส่วนคนที่มีคู่ค่ะต้องบอกเป็นจังหวะที่ดีหนึ่งอาจจะมีข่าวการมั่นหมายเกิดขึ้นสองอาจจะมีเรื่องบุตรธิดาตักจากการที่รอคอยอาจจะมีเรื่องลูกกับสิ่งที่คุณรอคอยเอ๊ะทำไงดีคะอาจารย์ไม่มีลูกมานานแล้วอยากมีลูกมากช่วงระหว่างนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคนที่มีคู่ค่ะหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการแต่งงานหรือคุณรอคอยคำขอว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมั่นคุณอาจจะได้รับข่าวดีในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ถือว่าดีมากนะคะส่วนเรื่องสุขภาพบอกเลยค่ะช่วงจังหวะนี้คุณเองเผลอเลอตัวเองเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าแบบไม่ระมัดระวังไม่มีสติอาจจะเดินชนโต๊ะบ้างละอาจจะมีความรู้สึกแบบประมาณซุ่มซ่ามบ้างละอาจจะมีฟกช้ำดำเขียวบ้างต้องระมัดระวังแม้กระทั่งการถอยรถค่ะต้องมีสติคุณต้องมองซ้ายมองขวามองกระจกให้ดีไม่งั้นอาจจะพลาดนะคะมีปะทะเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ต้องระมัดระวังช่วงนี้มีสติให้มากแล้วสุขภาพจะดีไม่ได้มีผลเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างที่อาจารย์เกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นค่ะเอาละค่ะดวงรายปักษ์นะคะประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมสองห้าหกหกเป็นแนวทางที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยหานะฮะเอาไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเอาไปเป็นเพื่อความระมัดระวังในชีวิตแล้วจะดีตลอดดวงรายปักษ์สองห้าหกตั้งแต่เดือนมกราคมหนึ่งถึงสิบห้านี้นะคะคุณขาหลายคนนะคะได้รับถุงส้มกันไปเรียบร้อยแล้วคุณขาดิฉันส่งไปเป็นโอ้โหจำนวนเยอะเลยนะแล้วได้รับการตอบรับอย่างดีทุกคนบอกอาจารย์ขาตั้งแต่หนูได้ไปหนูดีขึ้นโชคดีขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นตั้งแต่มีถุงถุงส้มแบบนี้ค่ะรับทรัพย์มากขึ้นนะคะต้องบอกนี้ค่ะถุงส้มค่ะอาจารย์เนี่ยได้เคล็ดลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอาจารย์มีไปประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมาเนี่ยไปบ่อยมากและไปเมืองจีนบ่อยมากคนญี่ปุ่นเองค่ะเขาจะมีเรื่องของถุงมงคลเคยสังเกตไหมเวลาเราไปศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะจะมีถุงมงคลก็จะมีถุงโชคดีถุงรับทรัพย์ถุงสิ่งต่างๆแล้วอาจารย์ไปเจอผู้ใหญ่ค่ะไปเจอกูรูหรือผู้ใหญ่หรือคนที่มีความเชื่อเรื่องแบบนี้ค่ะเขาแนะนำว่าถุงเหล่านี้ในแต่ละปีมีการปรับเปลี่ยนอาจารย์เลยได้เคล็ดลับได้สูตรมา เราเลยทำตั้งแต่ถุงเขียวนะคะ จริงๆเราเริ่มทำแล้วเราเริ่มพกด้วยตัวเองแล้วชีวิตดีขึ้นเลยทำเป็นถุงเขียวจากปีที่ผ่านมา แล้วทุกคนก็บอกโอ้อลังการมากถุงเขียวพกแล้วมีการเงินเหนียวซับที่ดี แต่พอมาปี สองห้าหก ต้องเป็นถุงส้มแบบนี้นะคะ แล้วเข็มกลัดเอ่ยกระดุมเอ่ยหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ใส่ไว้ข้างในเอ่ยไม่ว่าจะเป็น เศษเรียกเศษพลอยดิบฮะนะฮะเป็นพลอยดิบนะใช้คำพูดนี้ดังนั้นเป็นของเป็นมงคลที่เราก็เชื่อว่าหลายคนถ้าเกิดพกพาและมีแต่ความรุ่งเรืองค่ะ ดังนั้นใครที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นรายละเอียดด้านล่าง สั่งยังไงจองยังไงรีบนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ โรงงานผลิตต่างๆ ตอนนี้ถุงส้มเนี่ยขาดตลาดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากสั่งรีบเลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง